เปิดตำนานเมืองบาดาลใต้ลำน้ำโขง เสียงสายน้ำกระทบฝั่งแผ่วเบาลำน้ำโขงทอดตัวยาวเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอุษาคเนย์หล่อเลี้ยงผู้คนและธรรมชาติให้ดำรงอยู่ทว่าภายใต้ผืนน้ำที่ดูสงบนิ่งแห่งนี้กลับมีตำนานที่ถูกเล่าขานมาอย่างยาวนาน วันหนึ่งขณะที่ชาวประมงคนหนึ่งจากหมู่บ้านริมฝั่งโขงกำลังทอดแหปลาเขาพลัดตกน้ำและถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพาไปแม้พยายามว่ายน้ำขึ้นฝั่งแต่ร่างกายกลับเกร็งจนเป็นตะคริวความรู้สึกสุดท้ายก่อนหมดสติคือร่างของเขาจมดิ่งลงสู่ห้วงน้ำลึก เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาต้องตกตะลึงเบื้องล่างของแม่น้ำโขงไม่ใช่เพียงก้นน้ำมืดแต่เป็นนครเรืองรองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมอันวิจิตรบันไดหินทอดยาวสู่วิหารทองคำเสาหินแกะสลักลวดลายพญานาคเรียงรายสายน้ำที่ไหลผ่านระยิบระยับราวกับต้องมนต์ ที่นี่คือเมืองบาดาลอาณาจักรลับใต้สายน้ำโขงซึ่งตามตำนานคือถิ่นพำนักของพญานาคผู้ครอบครองดินแดนลี้ลับแห่งนี้มานับพันปี เสียงหนึ่งดังขึ้นภายในจิตเจ้าผู้มาเยือนจากแดนมนุษย์เมืองนี้คือที่ใดเจ้ารู้หรือไม่ ชาวประมงผู้นั้นตัวสั่นงันงกไม่รู้ว่าเป็นความฝันหรือความจริงทว่าเสียงนั้นยังคงดำเนินต่อไปมนุษย์บางคนถูกเลือกให้มาเยือนที่นี่แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้กลับไป ตำนานเกี่ยวกับเมืองบาดาลปรากฏอยู่ในหลายพื้นที่ของไทยโดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำโขงเชื่อกันว่าสถานที่อย่างถ้ำพญานาคบึงโขงหลงและคำชะโนดเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และเมืองบาดาลหลายคนเล่าถึงแสงประหลาดใต้น้ำหรือเสียงดนตรีลึกลับที่ดังมาจากใต้แม่น้ำแม้เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเพียงตำนานสำหรับบางคนแต่สำหรับชาวบ้านริมฝั่งของเมืองบาดาลยังคงเป็นสถานที่ที่ต้องให้ความเคารพและไม่ลบหลู่เพราะเชื่อกันว่าหากใครได้รับอนุญาตให้เยือนนครแห่งนี้แล้วกลับขึ้นมาได้ ผู้นั้นจะได้รับโชคลาภและบารมีเหนือคนทั่วไป แต่หากใครไม่มีวาสนาอาจไม่มีวันได้กลับสู่โลกมนุษย์อีกเลย